ไม่เรียกเลยอ่ะ ฮะ
ครั้งแรกเลย ตื่นเต้นหน่อย เพราะว่าวิวทะเลมันจะสวย
แต่ไม่เรียกเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่เตือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ย ชินแล้วบินกันหลายครั้งแล้ว
ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันครับว่ามีอะไรผิดปกติ ที่โดรนจะสามารถจับภาพไว้ได้หรือเปล่าหลายครั้งที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมมันมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นมาแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เราไปที่สะพานบางปะกงแล้วไม่มีอะไรผิดปกติที่โดรนจับได้แต่ว่ามันมีอะไรผิดปกติที่โดรนได้รับเข้ามา flashback
โอ้ย
เฮ้ยทำไมเอ้ยเฮ้ยพี่มันสั่นอะไรอ่ะขึ้นอีกขึ้นอีกไปเลยไปเลย
ไปแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ไปเลย
มาแล้วมาแล้วนกมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ย เฮ้ยนกเอายังไงดีอ่ะแล้วนกที่บินคืออะไรพี่นกที่บินมันมีความหมายอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่จะลองขึ้นอีกรอบนึง
ฟังดูดิ มีนกปะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับซันกับพี่ไก่ จะบินโดรนกันอีกครั้งหนึ่ง อ่ะพี่ไก่พร้อมยังพี่
พร้อมแล้วครับ
พอเราเอาเลยพี่แล้ว
เดี๋ยวพี่จะบินเก็บบรรยากาศของที่นี่นะครับ
อะไรนะ
บินเก็บบรรยากาศดูนะว่าจะมีอะไรบ้างนะ
อ่า
แต่ไม่น่าจะมีอะไรหรอกทะเลคนมาเล่นปกติ
ครับผม
แต่เดี๋ยวจะบินออกไปข้างนอกเพราะว่าพี่อยากเห็นบรรยากาศด้านนอก
ครับชายหาดในวันธรรมดาแบบนี้ครับคุณผู้ชม รอบๆตัวของซันมีคนมาเล่นประปรายฮะแต่ว่าที่นั่งรอบๆของซันค่อนข้างว่างซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็ทางเดินเนี่ยเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยจะ
เฮ้ยพวกเรานี่มันน้องใหม่หน่วยพิฆาตอสูรนี่หว่าใครทำน้องวะ
เราไปนู้นอ่ะมันไม่มีใครเลยนอกจากพวกเราฉะนั้น ซันแจ้งคุณผู้ชมไว้เลยตอนนี้คือค่อนข้างส่วนตัวมากครับแล้วก็คนน้อยมากด้วยนะฮะว่าว่ากันง่ายๆก็คือมีโต๊ะเราโต๊ะหนึ่งแล้วก็เว้นเว้นเว้นไปสักระยะหนึ่งถึงจะมีโต๊ะคนอื่นแล้วก็เว้นไปอีกถึงจะมีโต๊ะคนอื่นไม่ได้ติดกันแบบที่เรา เห็นในภาพแห่งความทรงจำในวันหยุดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ภาพกระตุกว่ะ
ฮะ
ทำไมวะ
เฮ้ยอะไรนะพี่เดี๋ยวก่อน
อีกละภาพกระตุกอีกละดูดูดูดิ เห็นปะเห็นเห็นหน้าจอปะ
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ภาพมันกระตุกอะสัญญาณมันกระตุกอะ ดูดิ
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะพี่
มันกระตุกอะดูดิ
เออว่ะ มาแล้วมาแล้วนะมายังมายัง
มาแล้วแต่มันกระตุกกระตุกอะมันไม่ตามมืออะ
เฮ้ย พี่อย่าบอกนะมันมีอะไรผิดปกติแล้วเนี่ย
ดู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 โอ้โหกระตุกกระตุกดู กระตุกกระตุกอืม
อย่าบอกนะมันมีอะไรผิดปกติแล้วเนี่ย
ไม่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 น่าจะมี
พี่ชอบทำให้ซันใจเสียอยู่เรื่อยเลยนะเนี่ย
โอเคครับปกติละ
มันมีอะไรไหมตอนเนี้ย
เป็น ไม่มีอะไร
พี่ไก่ถ้าเกิดมีอะไรพี่ไก่แจ้งซันด้วยนะเพราะหลายคลิปพี่ไก่ไม่เคยแจ้งซันเลยซันต้องทวงพี่ไก่ตลอด
ได้ คือพี่ไม่รู้ไงว่ามันจะเจออะไรแบบนี้เพราะปกติเราก็บินโดยที่ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเจออะไรมั้ง
อ่ะตอนนี้เราอยู่
จนอยู่ตรงนี้
เนี่ยฮะ อยู่ข้างบนเราเลยครับ
โบกมือโบกมือ
โอเคงั้นเดี๋ยว
ลองบินสำรวจเลย
โอเคได้บินสำรวจเลย
ได้ครับเดี๋ยวเก็บฟุตสวยๆมาให้ อ่าทางบ้านได้ดูกันนะครับไปไปกันเลยดีกว่า ไม่มีคนเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ค่อยมีคน
เออว่ะ อุ้ยมันสวยมากนะพี่ สวยมากครับคุณผู้ชม เฮ้ยภาพมันกระตุกจริงๆนะเนี่ย
อืมภาพมันกระตุก แต่มันจะเป็นที่ไอ้นี่หรือเปล่าแบบสัญญาณหรืออะไรแบบเนี้ย
อืมแต่คือในในโดรนเวลาเอาเมมมาเสียบมันน่าจะไม่กระตุกนะ
ไม่น่ากระตุกไม่น่ากระตุก
ไม่น่ากระตุกนะครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องของสัญญาณ
ครับผมพี่พี่ไก่หันหาแดดพี่เดี๋ยวย้อนแสงเดี๋ยวเขาว่าเรา
ไอ้คลื่นวิทยุ ดาวเทียมตั้งสิบแปดดวงน่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ครับผม ครับ
แต่น้ำสวยมากเลยครับ
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณผู้ชมถ้าไม่นับภาพกระตุกอันนั้นคือสัญญาณนั้นมันมันธรรมดาอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเรายังไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะเพราะซันไม่อยากให้ชายหาดในความทรงจำของซันกลายเป็นอะไรที่แบบแบบนั้นที่เราเจอคุณผู้ชม อืม
ลึกหน่อยนะไปแบบไกลมันก็น้ำมันก็จะแบบ
อืมอืม
ขุ่นน้อยหน่อย มันก็จะดูแบบคลื่นนิ่ง
โอ้ยแต่คุณผู้ชมครับซันเรียกได้ว่า คือซันจะพูดยังไงคือจอจอไม่จอพี่ไก่พี่ซันว่าพี่ไก่เปลี่ยนมือถือดีกว่าเพราะว่ามันสู้แดดไม่ไหวจริงๆ
ๆอืม จริงเหรอ
เออ
ดูนะ
นี่แต่ไม่เห็นอะไรเลยฮะคุณผู้ชม
ไม่แต่เห็นน้ำอยู่มันก็มีแต่น้ำไม่มีอะไรเพราะว่าเราออกมาค่อนข้างจะลึกจากฝั่ง
พี่ไก่บินแบบในหนังเลยดิ
เนี่ยแบบในหนังเลย
เอ อ
Bird eye view เลยคือมอง
บินแบบในหนังเลย
เอาโดรนกูอยู่ไหนวะ
ซึ่งคุณผู้ชมเรายังไม่เคยเอาโดรนพี่ไก่เอามาใส่มิวสิกวิดีโอหรือว่าเอามาใส่เพลงเท่ๆเลยนะครับซันอยากทำแบบนั้นนะทำแบบคล้ายๆว่าว่า
อืม
cinematic เขาเรียกกันงั้นอ่ะ
เฮ้ย
อะไรพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ใครอ่ะพี่
เฮ้ย เดี๋ยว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 เอาโดรนเอาโดรนถอยก่อน
อะไรอะไรอ่ะเมื่อกี้พี่อะไรพี่เฮ้ยอะไรตันก็
เฮ้ย มันลึกมากนะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะพี่มันลึกขนาดนั้นอ่ะแล้วใครอ่ะ
เออ ไหนๆพี่หาไม่เจอแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงเฮ้ย เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คนเล่นน้ำเว้ยท่าแบบนั้น เอาเอาแล้วทำไมโดรนมันวิ่งเองวะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไก่เอาโดรนกลับมาก่อนดิ
เดี๋ยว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 โอเคโอเคเดี๋ยวพี่
พี่เอาโดรนกลับมาก่อนดิ ให้สามีเรียกเจ้าหน้าที่ไหมให้สามีเรียกเจ้าหน้าที่ไหมเมื่อกี้มันคนจมน้ำเลยนะ
ไม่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  เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวค้นหาอีกทีนึง
คือคุณผู้ชมครับเอ่อตอนนี้ซันกับพี่ไก่กำลังหาอยู่นะฮะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นวัตถุอะไรแต่ว่าซันคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงลอยอยู่หรือเปล่าแล้วผมยาวปิดหน้าไปหมดเลยฮะลักษณะน่าจะนอน
ใส่ชุด
นอนนอนหงายหรือนอนคว่ำพี่
นอนน่าจะนอนคว่ำนะครับแต่ชุดเนี่ย
ชุดเขาเป็นยังไงอะตอนนั้นอะ
มันไม่น่าจะมีใครใส่ชุดแบบนั้นมาเล่นน้ำอ่ะ
ไม่ชุดเขาเป็นยังไง
มันเป็นชุดขาวหมดเลย
เฮ้ย
ทั้งตัวยาวเลย
พี่ชุดขาวมัน
ไม่น่าจะใส่แบบนั้นมันเล่นน้ำนะพี่ว่าแล้วนิ่งมากอาจจะเป็นคนจมน้ำแต่ว่าถ้าคนจมน้ำ
แต่เราไม่
กาดกาดก็ต้องเห็นดิ จริงปะ
แต่คือคุณผู้ชมครับตั้งแต่มาครั้งแรกเนี่ยเรานั่งเนี่ยสามถึงสี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราไม่เห็นใครเลยฮะคุณผู้ชมไม่มีใครเลยก็จะมีนักท่องเที่ยวปะปายแต่พวกเขาก็จะใส่ชูชีพกันแล้วก็ไม่มีใครแต่งตัวแบบนั้นเลยฮะตอนนี้ซันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราตาฝาดไปหรือเปล่าหรือว่าโดรนมันมันมันเกิดการขัดข้องแล้วมันทำให้เราเห็นภาพบางอย่างที่มันมัวหรือเปล่า พี่ไก่ช่วยเอาโดรนหาอีกรอบได้ไหมพี่
เนี่ยพี่กำลังบินอยู่
ตอนนี้ฮะคุณผู้ชมพี่ไก่กำลังเอาโดรนบินหาอยู่ครับฉันขอให้เจอถ้าเกิดเป็นคนจริงๆเราจะได้ช่วยเหลือกันครับคุณผู้ชม
น่าจะประมาณตรงนี้มั้ง
แต่มันไม่มีแล้วอ่ะสิพี่มันไปลึกแล้วหรือเปล่าพี่ลองเอาโดรนเข้าไปลึกอีกได้ไหม
อ่าลองดูลองดู
ตอนนู้นโดรนพี่ไก่ตรงนู้นครับคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าอ่ะนู่นเลยฮะ
ที่ Shopee Fashion and Beauty สวยทุกลุคสนุกทุกวัน
พี่
ไม่มี
แย่แล้วอ่ะเอาไงดีอะพี่ มันเป็นคนจริงหรือเปล่าพี่ หรือเป็นหุ่นหรือเป็นไม่รู้สิเป็นอะไรอ่ะ
คือ
เราควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่ไหมไหมพี่
ถ้าเจ้าหน้าที่น่าจะเห็นก่อนเราด้วยซ้ำนะไม่น่าจะ ไม่น่าจะมาถึงเห็นเราอ่ะนี่ไงใกล้ๆเองดูดิ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงไหนอะพี่ อ๋อ lifeguard ตรงนั้นนะ
เออ
เออนั่นดิเขาอยู่สูงกว่าเรานะ
เนี่ยพี่พยายามค้นหาดูนี่ก็ออกไปลึกมากนะเนี่ยประมาณเกือบแปดสิบเก้าสิบเมตรนะเนี่ย
โหอย่างนั้นไม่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 เจอแล้วพี่คนไม่สามารถลงไปเล่นได้ลึกขนาดนั้นแล้วฮะถ้าคนธรรมดานะแต่ถ้านักว่ายน้ำนี่ก็ยังคงอันตรายอยู่
แต่แต่ไม่น่าจะใส่ชุดแบบนั้นไปว่ายน้ำหรอก
ใช่ สิ่งที่ฉันกลัวคือเขาใส่ชุดแบบนั้นไปว่ายน้ำทำไม โดรนกลับมาแล้วฮะนี่ฮะโดรนกลับมาแล้วฮะ เราจะเอายังไงดีพี่
ไม่มี เอาไงดีอ่ะ
พี่อย่าเพิ่งเงียบดีเราจะเอายังไงดี
พี่ไม่รู้เลยคือเราไม่รู้ว่าเราจะจะช่วย จะไปดูหรือจะยังไงเราจะลงไปเหรอใช่เราลงไม่ได้เราลงน้ำไม่ได้
แล้วเราจะช่วยอะไรล่ะ แล้วเราจะช่วยอะไรมันคืออะไรมันคือคนเหรอพี่
คือเรา เราไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อจะมาลงน้ำหรืออะไรเลยแล้วเราไม่คิดว่าถ้าเราลงไปแล้วเราจะเจออะไรอ่ะเข้าใจป่ะเราไม่รู้ว่า ใช่คนหรือเปล่าหรือใช่อะไรหรือเปล่าไม่รู้เลยซันพี่ไม่กล้า แต่ถ้ามัน เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะพี่เสียงอะไรอ่ะ
แบต โดนแบตหมดแล้วต้องลงแล้ว
เฮ้ยลงลงเอาเลยเอาเอาตัวลงเลยพี่
โดนต้องลงแล้ว เราเกินปัญญาแล้วจริงๆขออย่าให้เจออะไรแล้วกัน
แย่แล้วครับคุณผู้ชมหลังจากนี้พี่ไก่แกจะไม่ไม่สามารถเอาโดรนบินค้นหาได้แล้วฮะเพราะว่าโดรนของแกแบตหมดฮะ แบตหมดจริงๆครับคุณผู้ชมอันนี้ดูหน้าจอได้เลยฮะเสียงใหญ่ไหมได้ยินเสียงไหม
ใช่ใช่ใช่
low battery ฮะ มาเร็ว อ่ะพี่เร็ว หยุดอ่ะละ
เกิดอะไรขึ้นวะ ซันคิดว่าไง
ซัน ซันตามไม่ทันแล้วเนี่ยอยู่ดีๆเราก็เจออะไรบางอย่างแล้วมันก็หายไปพอพี่กู้ไก่เอาโดรนบินไปแล้ว มันคืออะไรอ่ะ
กลางทะเลด้วยนะ
นั่นน่ะสิพี่
แล้วดูดิไม่มีอะไรเลยนะ หรือว่าเราจะลงไปจริงๆแต่ว่า
ใช่มันไม่มีอะไรเลย
ลงไปก็ไร้ประโยชน์อะ เราว่าไม่ดีแล้วว่ะหรือว่าเห็นแค่เราอย่างเดียวคนอื่นไม่ได้เห็นเหมือนเรา
นั่นน่ะสิฉันกลัวอย่างนั้น
เพราะทุกครั้งที่เอาโดรนบินอ่ะจะเกิดปัญหาแล้วมีเรื่องตลอดเลย
พี่กูไก่เอายังไงดีพี่
เรากลับกันเลยดีกว่าพี่รู้สึกไม่สบายใจเหมือนทุกครั้งเลย
ฉันไม่สบายใจเหมือนกันละ
ไปไปเก็บกล้องเก็บกล้องเดี๋ยว
พี่มันเปลี่ยนมัน
ไปไปปิดในไปปิดในรถดีกว่า
มันเปลี่ยนความคิดฉันไปหมดเลยอะความทรงจำเนี่ยทะเลมันเป็นอะไรแล้วอะพี่
ไปไปเหอะไปเหอะ
พี่พี่ว่าแกะแกะพี่ว่าไก่เก็บเร็วๆเลยโอเคคุณผู้ชมครับงั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้ามาที่นี่ครั้งแรกร่วมประสบการณ์เป็นครอบครัวเดียวเราจะก้าวเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งสุดบนยูทูบ
กลัว
คุณผู้ชมคิดว่ามันคืออะไรคุณผู้ชมคิดว่าไอ้ มันเป็นตัวหรือมันเป็นคนหรือมันเป็นอาวุธสิ่งของหรือฉันฉันไม่รู้เป็นหุ่นหรือเปล่าพี่ไก่เก็บเร็วๆเลยพี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้ามาที่นี่ครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งและเปิด notification หรือเปิดการแจ้งเตือนในมือถือเพื่อไม่พลาดในการที่ซันอัพคลิปใหม่ๆแล้ว ซันอยากอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมแล้วตอนนี้ซันไม่ไหวแล้วมันคืออะไรกันแน่และเราเจอกันครับคุณผู้ชมพี่ไก่ เร็วดิพี่ซันไม่ไหวแล้ว
เก็บเก็บอยู่พี่กำลังดูแมพอยู่อะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่
นี่นี่ซันมาดูดิ
มันคืออะไรอ่ะ
ทึกการเดินทางเส้นทางบินไว้หมดเลย
ครับ
เนี่ยดูดิเราออกไปอ่ะ เนี่ยตรงนี้คือจุดที่เราเจอเว้ย
ครับ
เพราะเนี่ยเราบินเลยมาปุ๊บเจอแล้วพี่ก็เลยถอยหลังกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ดูดิมันไกลมากกับเรานะ
ครับ
ระยะทางเนี่ยตรงนี้นะน่าจะประมาณโอ้โห สองร้อยเมตรได้มั้งร้อยสองร้อยเมตรเลยอะจากฝั่งไปอ่ะ